ละ อันนี้นะยังอยู่นะลูก
ไปบ่
สบายดีก่อนลูก สบายดีก่อนสบายดี สบายดีสบายดีหากบ่แนมเบิ่งกล้อง แกงหน่อไม้นะยังอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ลาบเนื้อก็ยัง อันนี้แกงเฮ็ดพี่น้องแกงใหม่เฮ็ดพอกับอันเฮ็ดสมปีเฮ็ดรวมเนาะ พอไก่น้อยมาแต่หาหน่อไม้แล้วไปหาขำวาน ก็เลยได้มามาพี่น้องกินข้าวแรงน้ำกัน ไม่ใหญ่ก็ยังเห็ดยังอุกกะลุกอยู่เบิดมือมานี่
อันนี้คั่ว
จนบ่ได้ออกแต่ครัว ฐานเบิดเป็นกระสอบ ฐานดังไฟกะ แล่นไปหาแม่น้องดำเลย
น้ำดำก็บ่มีหาย
แม่น้องดำกับบ่มีฐานเลย ฐานดังไพ่ก็ได้ซื้อพี่น้อง อันหน้าเฮามันบ่มีไม้พี่น้องเอ้ย มันบ่มีไม้เลย มันเฮ็ดเองบ่ได้
เจต่วนก็เบิดทานดัง
สบายดีพี่น้อง
ก็ได้
เอาเสียงลงเลย บาทหนึ่ง อ่ะ สบายดีปลาลุงงามๆมึงดูหาลูกสบายดีนางงามๆนะกว่าสบายดีปลาลุงกะ สบายดีพูนนางงะนางงะกะสบายดีปลาลุง มึงหามบอกไปเยื่องกบบ่มื้อนี้ ฮะ
ไปบ่ ไปเยอะ บ่
กินบ่ไหวเลยนะกบแต่เนาะ มันกังเว้นก็ไปหาเฮ็ดหาหน่อไม้
เว้นก็ไปหาเฮ็ดกับหน่อไม้ กลางคืนก็ไปเยื่องกบ
อันซ้อน
มาพี่น้องมาเป็นไงยังปิ่งปูปิ่งปลาอยู่
แล้ว
สบายดี
ยังบ่ได้กินแกงเห็ดเผาะนำ ปิ้งปลาก็น่าก็กิน
น่ะ บอกแกงเห็ดบอกกินแกงเห็ดพอกับตอนบอกเห็ดพออย่างเนี้ย
อืมแกงเห็ดเผาะก็น่าก็คือเพาะแล้วบอกกินปิ้งปลา เว้นนี่ก็กินข้าวเจ้าก็ได้ ก็มี อืมก็สิว่าคือบาฮิตนั่นแหละ
กบกับบ่อยาก บางฮิปเราอะปลากับบ่อยาก กินกับบ่กินเราอะกระเพาะคืน
อืม
เจ้าอยากยังอ้ายจักบ่จักเราอะ
เฮาก็กินอยู่เฮาคิดอยากเฮาก็เฮ็ดกินไป อยากปิ้งปลาแล้วก็มาปิ้งปลา ตะเว้นกูก็ปิ้งได้ปิ้งตั้งแต่อัน ปิ้งแต่ใส่ห่อข้าว ปิ้งแต่ไว้ใส่ห่อข้าว แล้วคำมาก็มาขิดยาแล้วก็มาปิ้ง เว้นกูก็ปิ้งปลาโถตัวหนึ่งกบตัวหนึ่ง
บ่ บ่เอาบ่เนี่ย
ใส่ห่อข้าว
มั่ว
มันแสะมากแล้วก็อุ่นเอา
น้อยป้าลุงบัดสิว่าจูบออกจากปากก็ไปให้ลูกกิน มันเผ็ดพี่น้อง
เห็ดนะ เห็ดไม่ได้ใช่นะ
อืม
คันว่าต้มมันก็บ่กินคันบ่เผ็ด
คันไปล้างน้ำผัดจืดโพดก็บ่กิน
คันไปล้างน้ำก็จืดโพดก็บ่กิน
ก็เลยใช้วิธีบ้านๆโลดพี่น้องเอ้ยจูบให้ เฮ็ดแนวอื่นน่ะก็บ่กินดอกกินแต่เฉพาะเห็ดเผาะ
คันต้มก็บ่กิน
เห็ดเผาะน่ะก็สิไปนึ่งไปต้มบ่กิน แกงแกงแล้วจูบให้ บ่ให้รสชาติมันออกเบิดหั้นนะพี่น้องจูบน้อยหนึ่ง
มันยังเผ็ดอยู่น้อยหนึ่ง
แซ่บบ่ แซ่บบ่ เอิ้นปลาลุงกินน้ำแหน่ แกงเห็ดเผาะน่ะ ห่วย เอ้านี่ ดอกใหญ่ๆ
น้ำก็ บางน้ำก็เอิ้นยายกินแกงเห็ดเผาะนำนะแม่
พูน ดอกน้อยๆเลือกบ่เอา แม่จูบดอกใหญ่ให้เอาไปเคี่ยว ยกโป้
อืม นั่นนั่น
อืมอืมเสียดายเด้
กินแกงเห็ดเผาะเด้อคุณยาย
ฮะ
มันเผ็ด
มันเผ็ด
หลอนให้
มันเผ็ดแล้วก็บ่กินแล้วลูกเอ้ย
มันก็ปิ้งไปปิ้งมาแล้วก็ ก็หาอีน้ำเลยดิ
ขวบเก่ามันบ่มาอีกบ่เนาะผล
มา
จะมันตกจะโมงเห็นเมื่อคืน
สิบโมง
จะนอนแล้วหรือบ่ทันได้นอน
ยังมึงบ้านนะ บ้านโต
ยังพ่อนดอกเหรอ มันมานอนลูกสิเป็นเรื่อง
ไปแล้วเช่า มันก็ได้
มันบ่เห็น
อืม
จะไปห้องน้าปะขวยผู้
อืม มันเป็นแนวสมมติเห็นไพ่เลยแถมพ้นเช่าหรือบ่ไปครับ
ลุงจอยวัน ในชวนเราน่ะกบนั่นลาย
อืม
ชวนใจ
หลายสันนะ
ชวนแม่ยายเขียว
ทางป่าเนาะ
ตัวทางป่าออกหั่นเด้
อืม
บุแล้วขี้เกียจตัวนี้
มันเป็นเนี่ยเนาะ
อืมไหน
ว่าเพื่อนว่าถ้ามัน นั่นมันแห้งกับเต้นกับพุ่มเนาะ
อืม
มันสิเต้นกับกล้องที่นี่อะไร
อยู่ทางน้องน้ำแห้งลายตัวตัวน้อย
มันน้องมันมีน้องอยู่ทางนี่เด้
มันน้อย
ลุงลุงจอยว่ากบน้องอัน กบน้ำมันไงเคี้ยวบ่ได้อึดอะสะ
ตัวน้อย ช่วงว่างไปทางป่าเห็นอยู่ บ้านแห้งคักแล้ว มันแปลนนะ
เป็นขาวก็ยังระบาดนี่เนาะมีแต่กล้องที่นี่อะไร
อืม
เนี่ยไปค้างขาวผู้เคยแอบแล้ว
มีแต่กล้องฉลามมันระบาดนี่
น่าจะกล้องฉลามแล้วไปหนุตู้อดเติด
บ่ได้เดือนสามเดือนสี่ก็ได้บาดนี้ เป็นสิได้
อืม
เดือนสามเดือนสี่ก็สิได้ดอก เอาเปลี่ยนเขาไปเก็บกัน เห็นหัวกลางปลาเอาเข้าตู้เย็นมันบ่ทั่วมันก็เน่าได้ มันก็เน่ามันคือกัน
ลาแหละพี่น้องพอกันคลิปหนาอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสบายดีบ๊ายบาย
มื้ออื่นนี่วันอัน
บ๊ายบายลูก
ไทยบ่
ฮะ
วันที่เท่าใดมื้ออื่น